สวัสดีเหล่าผู้มาเยือนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Photon Planet กันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับรายการนี้ก็จะเป็นรายการ Everything for Review กับของเล่น Transformers Studio Series Core Class Arcee จาก Transformers Rise of the Beast นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เนื่องจากตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อแบบมีกล่องมา เพราะงั้นผมจะข้ามเรื่องการรีวิวกล่องไปนะครับ โอเค เรามาดูร่างหุ่นกันนะครับ ก็สำหรับร่างหุ่นเนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับ เพราะว่าเป็นตัว Core Class นะครับ จุดขยับก็มีตามนี้ครับ แขนหมุนได้เป็น ball joint นะครับ แขนตรงนี้ก็หมุนได้ประมาณนี้ อีกข้างก็เหมือนกันครับ ตามนี้เลย แต่ตรงแขนอันนี้มันจะ หมุนยากนิดนึงเพราะว่ามันมีชิ้นติดด้วยนั่นแหละ ส่วนล้อก็ ในหนังมันจะเป็น2ล้อใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นล้อเดียวที่แยกกัน แล้วก็อีกล้อนึงจะอยู่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบมีชิ้นเกินเป็นหัวมอไซค์แอนเบอร์เลยนะครับ ก็ มันจะดูรกหน่อยนะครับ อันนี้ ส่วนขาก็ขยับอย่างนี้ได้เป็น ball joint นะครับ ตรงนี้ ขยับอย่างนี้ได้ แต่เท้ามันเป็นเท้าแบบแข็งติดกับขาไปเลย เพราะงั้นมันเป็นเท้าแบบแข็งๆขยับไม่ได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะข้อจำกัดของ Core Class ด้วยแหละนะครับ ส่วนหัวก็เป็น ball joint หมุนได้เงยได้บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค และลูกเล่นหนึ่งของ Arcee ตัวนี้คือล้อตรงนี้สามารถกางมาอย่างนี้ได้นะครับ ก็ เอาไว้ ก็แบบว่าเอาไว้ทำเป็นเหมือนแบบ กางล้อมาให้สามารถใช้ถลายอย่างนี้ได้นะครับ เหมือนเป็นล้อที่ ใช้ในฉากนี้ครับ เนี่ย เป็นล้อแบบฉากนี้นะครับ ก็คือกางออกมาแล้วมันจะแบบถลายไปกับถนนเลยนะครับ ก็ เล่นไอ้ลูกเล่นอย่างเงี้ยเล่นคู่กับวิวแจ็คได้นะครับ ถึงสเกลมันจะไม่ให้ก็เถอะนะครับ ตามนั้นนะครับ โอเค แล้วก็พับเก็บไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็สำหรับร่างหุ่นก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับอาวุธนะครับ อาวุธตัวนี้มันจะให้มาชิ้นหนึ่งก็คือเป็นปืนที่ Arcee ถือนะครับ ซึ่งจริงๆในหนังมี2กระบอกนะครับ แต่ว่าตัวของเล่นมันให้มาอันเดียวนะครับ ซึ่งก็น่าจะต้องพึ่งชุดแต่งอีกตามเคยนะครับ โอเค ก็ เสียบกับรูนี้เสียบกับรูอันนี้ได้นะครับ ก็ ด้วยความที่มือเล็กนะ ก็เลยทำให้ รูเสียบมันเล็กไปด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ถือได้นะครับ ประมาณนี้เลย ก็ สำหรับ Arcee ร่างหุ่นก็กับอาวุธนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นการเทียบสเกลดังนี้นะครับ Studio Series 100 Rise of the Beast Bumblebee Studio Series 108 Rise of the Beast Wheeljack Mainline Rise of the Beast Mirage Buzzworthy Bumblebee Studio Series 102 Rise of the Beast Optimus Prime และตัวสุดท้าย Studio Series 109 Bumblebee Movie Concept Art Megatron ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแปลงร่างจากหุ่นเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เริ่มจากแกะหัวตรงนี้ออกมานะครับ ค่อยๆดันนะครับ โอเค แกะออกมาอย่างนี้นะครับ และจากนั้นก็ พับแขนขึ้นแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ และจากนั้น ด้านบนนี้ มันจะมีรูเสียบอยู่ แต่เอาเดือยนี้มาเสียบขึ้นจากด้านบนอย่างนี้นะครับ ให้มันได้อย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ และสองอันนี้ก็ดันเข้าไปนะครับ ให้มันล็อกสนิทนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค และตรงล้อด้านหลังก็หมุนมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวมาอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ และจากนั้นตรงขาก็ กางล้อออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หมุนตรงนี้ หมุนขากลับมาอีกด้านหนึ่งอย่างนี้นะครับ โอเค และจากนั้นก็ มาหนึ่ง จัดมาอย่างนี้ก่อนนะครับ และจากนั้นส่วนหัวมอไซค์ก็ มันจะ มีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ มีเดือยอยู่ตรงนี้ ให้มันเสียบกับรูด้านในนะครับ ประมาณนี้ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ โอเค และ ก็พับขาตรงนี้มาอย่างนี้ครับ ให้ได้อย่างนี้นะครับ โอเค อีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ อย่างนี้ แล้วก็ ล้อตรงนี้ก็มันจะมีรูเสียบอยู่แบบ ด้านนี้ก็จะเป็น เดือยอันนึง อันนี้เป็นเดือยสองอันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดือยสองอัน ก็พยายามให้ทั้งสามอันเนี้ยมันอยู่ตรงรูของอีกฝั่งนะครับ เพื่อที่มันจะได้ประกบกันได้สนิทนะครับ แป๊บนึงภาพเบลอ โอเค แป๊บนึง ต้องมองดีๆอย่าให้มัน เดือยไปโดนกันครับ เฮ้ยแป๊บนึงตรงนี้น่าจะนานหน่อย ประกบยากครับ โอเค สนิทแล้ว แล้วก็ตรงนี้จัดให้ตรงนะครับ แล้วก็ให้มันประกบกัน แบบนี้นะครับ และ เดือยตรงนี้ก็จะเอามาเสียบกับรูตรงช่องนี้นะครับ เสียบไปเลย เอาให้ตรงนะครับ ค่อยๆ โอเค น่าจะติดแล้ว โอเค แล้วก็ดันให้สนิทนะครับ แล้วก็สำหรับ อาวุธปืนก็ ให้จับหัวมันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีเดือยตรงนี้อีกนะครับแป๊บนึงเบอร์ตลอดเลย ก็เสียบ แบบนี้ เสียบให้มันตรงเดือยทั้งสองอันนะครับ มันจะมีรูเสียบอยู่นะครับ โอเคประมาณนี้ เท่านี้มอไซค์ก็จะสามารถ ตั้งได้นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการแปลงร่างจากหุ่นเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ โอเค แล้วเราก็จะมาดู Arcee ร่างมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ซึ่งตัวรถมอเตอร์ไซค์ของ Arcee เนี่ยจะอิงมาจากมอเตอร์ไซค์ดูคาติ 916 ที่ใช้ในหนังนะครับ ก็ จะเก็บรายละเอียดได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าตามสเกลรถจริงๆมันยังถือว่าใหญ่นะเมื่อเทียบกับมันยังถือว่าใหญ่กว่าความเป็นจริงนะเมื่อเทียบกับตัวที่เหลือนะครับ แต่เดี๋ยว เทียบสเกลให้ดูอีกทีเดี๋ยวจะเห็นภาพเองนะครับ แต่นั่นแหละ นี่ก็เป็น Arcee ที่เรียกได้ว่าเข้าสเกลที่สุดเท่าที่ Official ทำออกมาในตอนนี้แล้วนะครับ ว่าตัวอื่นคือตัวใหญ่หมดเลยนะครับเท่าที่ดูอ่ะ ก็สำหรับ detail ก็จะประมาณนี้นะครับ อาวุธที่เสียบอยู่เนี่ยก็สามารถ ใช้ตั้งมอไซค์ได้นะครับ และด้านไหนก็ได้นะครับ ได้หมด แต่หันล้อด้วยแต่ในหันล้อด้วยก็ดีครับ จะได้แบบ มั่นคงหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่ง ช่างเถอะ ด้านนี้ก็ด้านนี้ โอเค แต่มันจะตั้งยากกว่านะ เพราะว่า ขาตั้งมันนิดเดียวนะครับ ก็ สำหรับร่างมอไซค์ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเทียบสเกลดังนี้นะครับ Studio Series 100 Rise of the Beast Bumblebee Studio Series 108 Rise of the Beast Wheeljack Mainline Rise of the Beast Mirage Buzzworthy Bumblebee Studio Series 102 Rise of the Beast Optimus Prime และตัวสุดท้าย Studio Series 109 Bumblebee Movie Concept Art Megatron ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการแปลงร่างจากมอเตอร์ไซค์กลับเป็นหุ่นนะครับ ก็เริ่มจากการแกะตรงนี้ออกมาก่อนเลยครับโอเค แล้วจากนั้นก็แกะตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็แกะ ตรงล้อนี้ออกมานะครับแกะอย่างนี้ ดึงออกมาเลย แล้วก็ เลื่อนขาออกมานิดหน่อย แล้วก็หมุนลำตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็แกะแขนออกมาดันให้เดือยมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ดันให้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนแขนลงมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็ดันเข้าไปเลยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนขาก็ กางออกมานิดนึง แล้วก็พับ หัวรถเข้าไป ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ ไม่มีหลุดเนาะโอเค แล้วก็หมุนล้อตรงนี้มาอย่างนี้ครับมันจะได้แนบติดหลังไปเลยนะครับโอเค แล้วก็หมุนขาออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หมุนเลื่อนตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็เลื่อนออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็หมุนล้อพับเข้าไปอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การแปลงจากมอไซค์กลับมาเป็นหุ่นนะครับโอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Studio Series Core Class Arcee จากภาค Rise of the Beast นะครับ ก็ สำหรับตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคา 302 นะครับก็เป็นของมือ2จาก Shopee นั่นแหละครับ จริงๆก็ว่าจะซื้อเบิ้ลนั่นแหละเพราะว่าผมจะเอามา custom เป็นตัวละคร OC ตัวเองอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ไว้เดี๋ยวมีโอกาสผมจะค่อยซื้อเบิ้ลมาอีกทีนะครับอันนี้ก็เล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ได้ใครอยากให้คนอื่นดูต่อก็สามารถกดแชร์ได้นะครับและวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บายครับ